สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านครับพบกันในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้นะครับของวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ฝนฟ้านะครับในหลายๆพื้นที่นะครับก็ยังคงมีฝนตกลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็เกิดน้ำล้นน้ำท่วมกันในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางเลยหนองคายบึงกาฬอุดรนะครับมาทางนครพนมนะครับน้ำก็ค่อนข้างที่สิหลายนะครับล้นจากแม่น้ำโขงออกมานะครับ สำหรับสถานการณ์ฝนในช่วงนี้นะครับปัจจัยหลักที่เฮ็ดให้ฝนยังคงตกต่อเนื่องในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็เนื่องมาจากว่าแนวของร่องมรสุมได้พาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนนะครับและก็ทางประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับแถบรอยต่อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮากับประเทศลาวนะครับ แล้วก็แนวของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ยังคงพัดต่อเนื่องและก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับเฮ็ดให้มีฝนตกต่อเนื่องครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่ ตรวจวัดนะครับถ้าเป็นภาพถ่ายในตอนนี้นะครับจะเห็นว่าแม้ว่าฝนจะน้อยนะครับในขณะนี้นะครับในเวลานี้นะครับแต่จังใดก็ตามนะครับในช่วงค่ำช่วงกลางคืนคาดว่าฝนจะเพิ่มขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตรวจสอบภาพเรดาร์นะครับเรดาร์ขอนแก่นนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับยังคงเกิดขึ้นนะครับนะครับบริเวณ รอยต่อของจังหวัดเลยกับเพชรบูรณ์นะครับแล้วทางจังหวัด ชัยภูมินะครับทางตอนบนๆนะครับตอนบนๆนะครับเป็นเรดาร์ของทางสกลนครก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับบ่ทันได้หลายนะครับในแถบของอุดรธานีและก็หนองคายนะครับทีนี้ก็ตามนะครับคาดว่าช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงค่ำช่วงกลางคืนจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับตามการคาดการณ์นะครับฝนในภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเฮามื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นนะครับก็จะมีฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางแห่งนะครับบริเวณที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากก็เช่นอุดรหนองคายสกลนครนครพนมบึงกาฬจังหวัดเลยนะครับส่วนฝนตกหนักก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วไปนะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดหนองบัวลำภูขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามหรือชัยภูมิเองนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ฝนฟ้าในช่วงนี้นะครับพี่น้องในหลายพื้นที่โดยเฉพาะริมโขงนะครับสถานการณ์ยังบ่เป็นที่น่าไว้วางใจนะครับเพราะว่าฝนที่ตกทางตอนบนๆนะครับก็ต่างไหลลงน้ำโขงทั้งนั้นเลยนะครับเฮ็ดให้น้ำโขงสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่สิล้นตลิ่งไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่รอบๆน้ำโขงทั้งหลายนะครับว่าจะเป็นทางจังหวัดเลยหนองคายอุด บึงกาฬนะครับแล้วก็นครพนมลงมานะครับมีโอกาสที่จะเกิดน้ำล้นโขงออกมาท่วม เลือกสวนไรนาและก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้นะครับก็ต้องคอยติดตามนะครับ ข่าวสารนะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับฝนที่จะตกหนักแล้วก็ตกหนักมากในภาคตะวันออกเฉียงตอนบนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ คงจะมีมาแจ้งมาบอกเราให้พี่น้องบ้านเฮาได้รับรู้ทราบที่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน